เทคนิคการลงยาไม่ว่าจะเป็นเลสเหรียญหรือพระกับตัววัตถุใดๆก็ตามการลงยาของที่ร้านจะใช้เทคนิคลงยาเย็นค่ะข้อดีของการลงยาเย็นนั้นสามารถล้างทำความสะอาดและลงยาเย็นได้เลยหากไม่ถูกใจก็สามารถล้างออกได้ค่ะและเทคนิคนี้ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานความซับซ้อนมีน้อยกว่าลงยาร้อนมากเลยค่ะสิ่งสำคัญสำหรับการลงยาก็คือการใช้โทนสีที่มีความใกล้เคียงและตรงกับแม่แบบมากที่สุดค่ะและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือความละเอียดในการแต้มสีลงยาค่ะทางร้านจะใช้เข็มที่มีขนาดรูเล็กที่สุดในการบรรจงแต้มสียาลงไปในจุดต่างๆค่ะความหนาของสีความเข้มข้นของสีและเฉดสีที่ผสมมีส่วนสำคัญทำให้อารมณ์ของตัวเลสตัวเหรียญและพระนั้นเปลี่ยนไปค่ะ จะว่าไปแล้วซอก็เคยได้ลงมือปฏิบัติสำหรับงานลงยาเหมือนกันค่ะเอาซอหงุดหงิดไปเลยค่ะเพราะว่า1เส้นในระยะเวลาในการแต้มสีนานมากกว่าเกือบ30นาทีค่ะและในแต่ละดีเทลของแต่ละแบบมีหลากหลายเฉดสีซึ่งมีความซับซ้อนค่อนข้างมากนะคะอาศัยคนที่มีความใจเย็นมากๆและหากสียังแห้งไม่สนิทก็ไม่สามารถลงครั้งที่2ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเผลอลงไปแล้วสีมีเป็นรอยปื้นหรือว่ารอยที่มีความหนามากก็จะทำให้ตัวเลสนั้นดูไม่สวยและเลอะและก็แห้งไม่สนิทด้วยค่ะดังนั้นในเคสของการลงยาหรือทีมงานที่เป็นช่างลงยาทั้งหลายจะต้องใช้เวลาในการทำให้ตัวยานั้นแห้งสนิทก่อนที่จะลงชั้นที่2ค่ะไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมหรืองานแก้ใหม่หรือว่างานลงยาใหม่ต่างก็ต้องใช้เทคนิคในการลงสียาและการผสมสีให้ได้ใกล้เคียงกับต้นแบบทั้งนี้ต้องดูตัวเนื้อวัตถุเดิมเพื่อทำการศึกษาและเข้าใจว่าเฉดสีเมื่อลงไปแล้วจะเปลี่ยนไปแล้วหรือไม่ค่ะวัสดุตัวพื้นฐานที่ต่างกันการลงเฉดสีเดียวกันอาจทำให้สีเปลี่ยนไปได้ค่ะดังนั้นการลงยาถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องอาศัยทักษะช่างที่มีความชำนาญเฉพาะด้านการศึกษาและการรู้พื้นฐานของตัวเนื้อวัตถุเดิมค่ะใครที่อยากจะ modify ไม่ว่าจะเป็นวัตถุชิ้นใดก็ตามให้เปลี่ยนลุคลองมาใช้บริการที่ร้านของเราดูนะคะทีมงานมืออาชีพของซอที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีตั้งอยู่คลอง2หน้าตลาดสดไทยรากดลิงก์เพื่อเชื่อมต่อ Google Map ที่ลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok และทักหาเรากับทีมงานมืออาชีพเลี่ยมซ่อมครบจบในที่เดียวค่ะ